สวัสดีค่ะ ลิลลี่ค่ะ หรือกระแตค่ะ วันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองว่า รู้จักกับฮีโมฮีมได้ยังไง และทานฮีโมฮีมแล้วรู้สึกยังไง เริ่มแรกเลยที่ได้รู้จักฮีโมฮีมก็เพราะว่าวันนั้นอะ ปวดข้อมือมาก แล้วทีนี้เพื่อนอุ๋ม ก็เลยแนะนำให้ทานลองดู แล้วทีนี้ก็เลยลองทานดูปรากฏว่าประมาณ 2-3 วัน อาการปวดข้อมือดีขึ้น และก็ ทานแล้วรู้สึกว่ามีแรงมีพลังมันไม่เพลียเหมือนแต่ก่อนที่เราเคยเป็น เพราะว่าหนูเป็นโลหิตจางนะคะ แล้วก็จะเพลียง่าย แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับ นอนหลับไม่สนิท พอตื่นขึ้นมานี่เหมือนคนไม่ได้นอนทั้งคืนค่ะ พอเรา ตื่นขึ้นมาแล้วเราเพลียเราก็ไปหาวิตามิน มาทานแบบเป็นกำๆตั้งแต่กินตั้งแต่ A ถึง Z เลยนะคะ แล้วก็พอทานแล้วมันก็ยังเพลียอยู่ยังไม่รู้สึกดีเท่าไหร่ แต่พอได้มาทานฮีโมฮีมแล้ว รู้สึกว่า มันไม่เพลีย มันมีแรง มันมีพลัง ทำงานได้สดชื่นทั้งวัน แล้วก็รู้สึกว่า ดีมาก แล้วก็อินมาก ก็เลยรีบส่งไปให้น้าชายที่ป่วยเป็นมะเร็งที่เมืองไทยได้ทานค่ะ พอน้าชายได้ทาน พี่ชัยยงค่ะ ได้ทานแล้ว และรู้สึกว่า ดี แล้วก็ ฟื้นฟูร่างกายได้เร็วขึ้น ตอนนี้พี่ชัยยงก็สุขภาพแข็งแรง ไม่มี มะเร็ง ไม่ต้องเข้าคีโม ไม่ต้องเข้าฉายแสง ตอนนี้ใช้ชีวิตได้เป็นปกติ แล้วหนูก็ทานแบบติดต่อกัน ตอนนี้ก็ทานเป็นทุกวันเป็นประจำ สุดยอดมากฮีโมฮีม ก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆ ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนกัน มีปัญหาเรื่องโลหิตจาง หรือว่าอ่อนเพลียเรื้อรัง นอนหลับไม่สนิท หรือใครที่ไม่มีปัญหาแต่ว่าอยากทานเพื่อบำรุงร่างกายให้แข็งแรง ก็ตัวนี้เลยค่ะ ฮีโมฮีมนี้อยากจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าลอง สุดยอดมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ภาพลงมากเลย
ไหม้คือไหม้เกรียมแล้วก็ผอมผอม ทั้งผอมทั้งดำ
หัว ผมร่วงไหม
ร่วงหมด
ครับ
พอกินอันนี้เสร็จก็มีแรงขึ้นมาหน่อย
อืม
ปกติเดินรอบวัดนี่ รอบเดียวนี่โอ้เพลีย
ครับ
เหนื่อยไปหมด
ก็เห็นลิลลี่เล่าให้ฟังว่าหลังจากทานไปหนึ่งกล่องไหม
พอกิน ใช่หนึ่งกองใหญ่
ไปตีแบดกับลูกได้ไม่มีแรงไม่เหนื่อย
หนึ่งกองใหญ่เห็นผลเลย
เราก็ดีใจ
หนึ่งกองใหญ่ก็เลยสั่งก็ เรื่อยๆกระแตก็ส่งมาให้กินเรื่อยโอ้
อืม ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้กี่เดือนแล้ว
เรากินหมดไปหลายกล่องแล้ว
ที่กินเหรอประมาณ
ครับ 4-5 เดือนป่ะ
นั้นเพราะว่าอยู่ที่บ้าน
อืม แต่จริงๆแล้วหายตั้งแต่4 เดือนแล้วถูกไหม
6-7 กล่องนะ 6 กล่อง
เพราะว่า
น่าจะ
เพราะว่า
กระแตก็เลยให้ซ้ำอีกกล่อง
อืม
อืม
ให้กินเรื่อยๆเนี่ยไม่เคยขาดเลยเนาะตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ขาดเลย
สี่กล่องสี่กล่องมันดีโอเคแล้ว
ตอนนี้เราก็เหลือลดแค่วันละซอง
ประมาณส
วันละซอง
สองซอง
องอยู่ยังสองอยู่
ครับยังซองอยู่
สองซอง
ครับ
เอาให้ชัวร์นะ
แต่ก่อนนี้สามตอนแรกๆสาม
แล้วพอช่วงหลังๆนี้ก็ไม่เพลียแล้ว
เช้ากลางวันเย็นใช่ไหม
จ้า
กระแตก็เลยบอกให้ลด ซองหนึ่ง
อืม
ก็วันละซอง
อืม
ครับ
แต่ก่อน
สดใสมากหน้าตาปกติเลย
สุดยอดมากสุดยอดสุดยอด
คือมันหายแล้วอ่ะ อืม
จริง
มันหายไปเลยไม่มีเชื้อแล้ว
อืม
ยิ่งได้ตัวนี้เข้ามาโอ้ยิ่งไม่มีแรงเลยมันมา ไปตรวจทุกครั้งนี่เลือดจะซีด
เพิ่ม
ครับ
อืม
อันนี้คือความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด
กินนี้เสร็จผ่านตลอดตั้งแต่กินฮีโมเฮมผ่านตลอด
โอเคเลย อืม
ตอนที่ยังไม่กินเนี่ยซีด
หมอบอกว่าอะไร
หมอจะทักบอกว่าเลือดซีดนะ
เลือดจาง
เม็ด
ตั้งสิ
เลือดขาว ซีดเขาบอกว่าอย่างนี้
อืม อืม
มันเป็นผลซีด
ครับ
อืม
เขาบอกว่าให้กินไข่เยอะๆ
อืม
ก็พอดีได้ไอ้นี้มากินก็ไม่ได้ต้องกินไข่เลย
<laughs>
มันเพิ่มขึ้นไปเอง
<laughs>
ครับ
พอไปตรวจเลือดทุกครั้งก็ผ่าน
เออ
เลือดดีนะเลือดดีนะ
ทำไมถึงเชื่อที่จะกิน
เพราะว่า ได้ยินกระแตบอกว่าดีดีมากเลยก็เลยลอง
เราก็เชื่อละ
มันเพิ่มเลือดอืม
เชื่อ
อ๋อ
มันบำรุงเลือดว่างั้น
ครับ
พอดีมันเกี่ยวกับ
ตอนนั้นคนแนะนำนี่ได้กินก่อนไหมก่อนที่ตอนที่อยู่อเมริกา
ใช่
หนูกินแล้วตอนนั้นน่ะอุมาให้กินหนูกินแล้วหนูเออมันดีไว้ยมันไม่เพลีย
เขาก็บอกเขากินอยู่วันละซอง
อ่า
แล้วหนูที่ปวดเส้นใช่ไหมปวดข้อมืออะ
ครับ อืม
แล้วมันก็เบา
อืม
เบาพอเบาแล้วรู้สึกว่ามัน เออมันมีแรงก็เลยส่งไปให้น้าชายกินเลย
อ๋อโอเค
อืม
มันได้จังหวะพอดีหลังจากออก
นั่นแหละ
ฉายแสงพอดี
ครับ
มันเลยแมทกันพอดีเลยตัวนี้ดีดีเลย
สภาพต้นฉายแสงนี่คือไหม้หมดเลย
ไม่หมดเลยนี่
กี่ฉายแสงกี่ครั้งนะ
<laughs>
30 ครั้ง
โอ้โห
นี่หาย
คือหนังหุ้มกระดูกอะเนาะตอนนั้นน่ะอายุ
ครับ พอเห็นภาพที่ส่งมาในไลน์เมื่อวาน
เนี่ย ช่วงนี้
ใช่
นะ
ดำดำเมี่ยมเลยแต่พอกินเนี่ยมันก็คลายไปเรื่อย
เอ๊ะมีรูปใดที่ว่าอายงไปยางวัดกับนารินน่ะนารินทายลงไล่กลุ่มอ่ะ
นี่บ่
มีบ่
มันจักจำบ่ได้
ที่ว่าเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเนี่ย
มีที่ใส่หมวกอ่ะ
มันมีอีกรูปหนึ่งที่ว่าเดินไปเดินออกกำลังกาย
นั่นลินแกถ่ายไว้ไม่ได้เก็บไว้
เออ
ครับ
ไม่รู้
นั่นแหละ เดี๋ยวต้องไปหารูปหนึ่ง
ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆดีอยู่ไม่เพลียไม่อะไรเลย
ครับ
ขนาดช่วง 4-5 เดือนแรกที่ว่าของขาดนั้น
อืม
ขาดไปประมาณ
เดือนหนึ่ง
เกือบเกือบ
เกือบเดือน
เกือบเดือน
อืม
ก็ไม่เป็นไร
ครับ
ก็ยังทรงตัวอยู่ได้ก็ตีแบดกับลูกธรรมดาได้
อืม อืมเพราะว่าเชื้อมันหายไปแล้วไง ครับ
มันฟื้นฟูไอ้ตัวเม็ดเลือดเราด้วย
อืม ครับ
ก็ทานข้าวปกติ
อาดีใจ
ออกกำลังกายปกติ
ดีใจ <laughs>
แต่ก่อนทานข้าวก็ไม่ได้เนาะหยอดน้ำข้าวต้มหน่อยย่องเนาะ
ต
กินข้าวไม่ได้
อนฉายแสงเนี่ยโอ้ทรมาน
จริง จริงๆเคสนี้ไม่ได้ดีแค่